สวัสดีครับวันนี้ผมมาโปรโมทเซิร์ฟแนวกอเล็กซีนะครับทุกคนนะ ของที่แจกก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ ปืนฟาร์มบอสนะ แล้วก็นี่อย่างละ500นะครับ ก่อนจะไปฟาร์มให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ของโปรโมชั่นก่อนนะ โอ้ยนี่มีขายนะครับของขายมีขายหมดนะ นี่ครับ โห โหของเยอะนะ แบบ แนวผสมแท้อะประมาณนั้นอะก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโปรโมชั่นก่อนนะ โปรโมชั่น นี่ครับ นี่คือโปรโมชั่นนะครับ เติม50ได้กล่อง4 2อันนะครับก็แล้วก็กล่องเปิดนะครับ1กล่องนะแล้วก็กล่องแดงนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะคน ต่อไปนะครับ นี่คือแอดมินนะแอดมิน2คนนี้นะครับ ถ้าเพจไม่ตอบก็ทักหาแอดมินคนนี้ได้นะ กดที่เกี่ยวกับนะครับแล้วมันจะเจอนะครับทุกคน นี่ นี่แชร์เอ้ยต้องแชร์นะครับแชร์กลุ่มรับของนะครับแค่5กลุ่มได้รับปืนฟาร์ม3วันนะทุกคนนะยิงได้5นัดตายนะครับอ๋อปืนแรงว่ะ น่าจะยิงบอส5นัดตายนะ แล้วก็ ปืนนี้ครับทุกคนนะ นี่ประมาณนี้ฟาร์มแล้วรวยนะครับของ drop ประจำเซิร์ฟพรีเมียมนะอ๋อเฉพาะพรีเมียมนะ drop ประมาณนี้นะครับ snipe แล้วก็อะไรเงี้ย ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้นะครับของที่ว่า ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็1ทุ่มมีคนมา stream ด้วยนะครับคือบอยทีเอสนะครับ นี่ก็มีคนเล่นอยู่นะโหคน on 9คนเลยนะ อ๋อมีคนมา stream แล้วนะทุกคนนะเมื่อกี้เองมาไม่ทัน นี่นะ แอดมินก็มีคำแชร์ จ้างนัก stream มานะประมาณนี้นะของก็มีราคาด้วยนะนี่ของมีราคาประมาณนี้นะ มาโหโคตรคมเลยคนนี้ประมาณนี้นะทุกคน ลุยต่อเลย ฟาร์มให้ดูก่อนเลย นี่ครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะ เฮ้ยคน on ก็เยอะนะ โหนี่ขนาดเพิ่งเปิดนะทุกคน เห็นว่าเปิดเมื่อกี้เองมั้ง น่าจะเปิดได้วันเดียวแหละทุกคน ไม่กี้หรอกวันเดียวละแต่คนเขามีนะ ลุยเลยทุกคน อันนี้เซิร์ฟฟาร์มพรีเมียมนะ ไม่รู้ว่าลงไปยิงได้เลยเปล่านะหรือแบบยังไงอะ นี่นะเติมเงิน150ได้ อะไรไม่รู้แล้วก็110ได้1ตู้นะครับอ๋อตู้มีราคาด้วยนะตู้นะ นี่ครับเติมแค่500ได้ชื่อสี RGB เลยนะทุกคนนะเติม300ได้ชื่อไทยกับชื่อสีถาวรนะครับมีคูณเสาเอ้ยคูณ3เสาร์อาทิตย์นะครับทุกคนนะ เกิดไหนวะ อ๋อนี่ครับเป็นแบบนี้เลยนะ ไอ้มีคนด้วยว่ะ เอ้ยมันไม่ใช่สไนนะคนมันเป็นซองนะ อ๋อเจอคนว่ะ เอ้ยน่าจะยิงกันตายนะ ตายป่ะวะ เฮ้ยก็อดซิลล่าว่ะ ยิงกันตายป่ะวะ ฮัลโหลครับมันยิงกันตายปะ ฮะ ยิงกันไหม
ทะลึ่งนะไอ้เด็กหนังหีนี่
อุ้ยโอ้โหมันด่าผมเลยอะ
ตายนะตายนะ
ตายเหรอ กระจอก เฮ้ย ไอ้เหี้ย ซองกูแตกซองมันแรงมากนะคนนะ ไอ้เหี้ยกูแตกนะ เฮ้ยโดนมันลุมเลยทุกคน ไอ้เหี้ยผมตายได้ไงวะแม่ง ไอ้เหี้ยมันเกิดเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูโดนแม่งสองไม่ตายเลย โอ้ LS แรงมากเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้ มันอยู่ไหนวะมันน่าจะเก็บของได้แล้ว
ไอ้ควาย
โอ้โหมันดักว่ะ เฮ้ยมันดักผมเลยวะ แต่ว่าผมว่าก็ มันของราคาไอ้ของเติมมันถูกนะ เติม90 บาทก็ได้กล่องแล้วอะกล่องซองหนึ่งนะ กล่องนี้น่าจะเปิดได้สไนแต่ว่าน่าจะเป็นสไนพวก แบบมีกลางมียากอะไรประมาณนี้ทุกคนนะ แต่แดงน่าสมยากกว่า แล้วกล่องเขาเปิดสวยนะครับกล่องเขาแบบทำมาดีมากนะเป็นกล่องทองนะทุกคนนะ กูงงแล้วนะ อยู่ไหนวะประตูอะที่นี่เฮ้ยแล้วมันไม่ดิสแล้วทุกคนมันได้มาได้สองเล่นอยู่ โดนผมแค่นั้นอะไม่ดิสอะบอกแค่นั้นเลย มันน่าจะอยู่บนโขดหินนะครับ แต่แล้วเหมือนแบบมันแรงนะ ผมว่านะ เชี่ยแต่สองนัดเดียวนัดแตกเลยอะ
ยิงก่อนนะ
เชี่ยทองเอ้ยต้นไม้อะ เข้าไม่ได้หรอวะ ผมไม่ได้มาโขนะ โอ้โห โดนยิงอะ ไปต้น ตายนะ เฮ้ย มันลุมผมสี่เอ้ยสามตัวนะ เฮ้ยก็ฟาร์มก็ได้ประมาณ LS นะ LS ฟาร์มัสแล้วก็ของที่ตกเมื่อกี้นั่นแหะของฟาร์มนะ ประมาณนั้นทุกคน ขยันลงกูด้วย ตามผมมาก็ได้พวกน่าจะเป็นพวก ไม่แน่ GC ก็ของกล่องพวกกล่องนะ ไม่กล่องก็ไอซองเมื่อกี้ ได้ประมาณหนึ่งกระบอกอะ เพราะไอมินก็สมัครให้ผมเมื่อกี้ มันได้หนึ่งกระบอกประมาณนั้นทุกคน นะสมัครน่าจะได้เลยอะหนึ่งกระบอก แชร์ก็ได้3กระบอกมาแล้ว เฮ้ย ทุกคนมีบอสแดงด้วย เฮ้ยซองกูแตกเลย โอ้ยนายเจ็บขอเฮ้ยนายขอผมขอแค่ขออยู่ใกล้ๆก่อนได้ปะ นายอย่าเกลียนนายอย่าเกลียนเดี๋ยวมันตาย เฮ้ยแกล้งมันด้วย
ตายดิ
ไอ้ที่แกล้งมันหน่อยนะ เราต้องย้ายเซิร์ฟทุกคนนะ <laughs> ไปไม่ได้เลย ย้ายเซิร์ฟขอทุกคน เอาแบบคนน้อยๆหน่อยนะ ซองแบบมันแรงมากทุกคนแบบนัดเดียวอะล่วงเลยอะเข้าไม่ถึง เข้าไม่ได้แล้วคน ซองมาสองตัวเลยอะ จะฟาร์มยังไงกัน เฮ้ยเจอบอสแดงแล้วคน เขาฟาร์มอยู่ไหนวะ บอสถึกนะครับไม่เห็นมันถึกเลยอะ เฮ้ยอะไรอะ ใครยิงผมวะทุกคน โหบอสถึกเนี่ย โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครยิงผมนะ เฮ้ย โห เฮ้ย เฮ้ยยิงกูจังเลย ให้กูฟาร์มก่อนเพื่อน เฮ้ยเฮีย โอ้โห เฮ้ย ผมไม่ได้ฟาร์มทุกคน ต้องลุยแล้วทุกคน มันเป็นสไนอะสไนมาลอยผมดูอะ มันไม่ได้ด้วยนะทุกคนสไนน่าจะ drop ไม่ยากนะไอ้นี่มันมีอะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เขามีตู้ป่ะไม่แน่ใจนะ เขากล้ายิงมากเลย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยตาย เขาถ้าเขาไม่ดิดอะเรียบร้อยผมละ เขาดักผมมาไม่รู้ ผมกลัวเขาจะดิดเนี่ยทุกคน เขาดิดป่ะทุกคนโอ้โห LS LS แรงวะ อ๋อ โอเคละ อ๋อนี่แรงกว่านะ อ๋อได้ตังค์นะครับตังค์นี่ก็เอาไปซื้อพวกโล่นะ ขอติดแล้วว่ะทุกคน มีใครลงมาทุกคน อ้าว ยิงบอสแรงสุดเลยวะ มี3คนนะ ก็ประมาณนั้นทุกคนที่ผมยิงไปนะครับบอสที่ drop นะก็ไม่ประมาณนั้นละ ผมว่าบอสแดงน่าจะ drop เหมือนเดิมแล้วทุกคน แต่ว่ามันมีโอกาส drop snipe นะครับแต่ว่าต้องเข้าใจนะ snipe มันมีราคานะครับทุกคนนะน่าจะ drop ยากนะครับ เฮ้ยเจอแล้วปะ เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นซองเล่นซองว่ะ เอาแม่งเลยมันเล่นซองเล่นซอง ตาย ผมจะฟองมาทุกคน มาแล้วทุกคนมาแล้ว ตาย พี่มันมาซองมาวะ มาดิ มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว แตกนะทุกคน เขาน่าจะอ้อมหลังผมนะครับ ตาย โอ้เขาไม่กล้าซองออกเลยว่ะ โอ้โหเด็ดหมดเลยทุกคน คนนี้น่าจะทนายนะน่าจะคนเมื่อกี้เลยอะ
กูแตกเลยไอ้เหี้ย
ประมาณนี้ทุกคนนะฝากไว้นะครับแนวกอเล็กซี่นะครับเอาไว้เจอ stream หน้านะเอ้ยคลิปหน้านะครับทุกคนนะบ๊ายบายครับ